นี่ล่ะเวลาปฏิบัติธรรมนี่เฮ็ดค่อยๆเฮาคิดจั่งซั้นว่าเฮาเฮ็ดตามหน้าที่ คือยังหลักที่ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าอั่นเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งจั่งซั้นแม่ยาย มันสิเป็นจั่งซั้นเพราะว่าทุกคนนี่ก็บอกว่าหาเฮาหาเก็บหากรรมพ่อกับแม่เฮาว่าหาเก็บหากรรมหาสร้างความมั่นคงกับชีวิตของเฮาแต่ในความเป็นจริง ความมั่นคงในภายภาคหน้า ความมั่นคงมันบ่มีเด้ยาย แม่นบ่ เอาคิดว่าหลักธรรมพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าความมั่นคง
มันในใจมันในใจเฮา
ความมั่นคงบ่มี ตายได้ทุกเมื่อ
มันในใจไปเนี่ยตายไปก็คือแล้ว
เมื่อเพราะว่ามันมันมันแต่ความบ่เที่ยงนั่นแหม มันเลยความมั่นคงบ่มีที่เฮาเฮ็ดไว้ทุกมื้อนี่มันเป็นหยังเพื่อหยัง เฮาต้องถามเรื่องของเฮาเด้ เฮาเฮ็ดไว้เพื่อเป็นหลักประกันนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังอ้างว่าศีลห้าเฮานี่ เฮาเฮ็ดไว้เพื่อเป็นหลักประกันชีวิตของเฮา หนึ่งคันเฮาบ่อยากเดือดร้อน บ่อยากชีวิตสั้น เฮาก็อย่าไปฆ่าไปเบียดเบียนกัน หรือมันบ่แม่น เฮาอยากให้ทรัพย์สินเฮาบ่อยากให้มันหายเฮาก็อย่าไปหาลักขโมยนั่นเฮาก็ว่าเป็นหลักประกันไว้ ในเรื่องประกันในเรื่องครอบครัวนี่เฮาก็บ่ได้มัก มักมากนะนะเพิ่นว่า กามีสุมิจฉานี่เฮาเพิ่นบ่ให้มักมาก แล้วบัดนี้เฮาบ่อยากให้ผู้อื่นมาตั๋วเฮาก็เอาคำสัตย์จริงมาใส่ แล้วบัดนี้เฮาบ่อยากหลงโลก หลงชีวิตของเฮา เฮาก็มีสติอยู่ตลอด ในศีลห้านี่ในศีลข้อห้านี่ เฮาก็ตั้งไว้นั่นล่ะมันเป็นหลักประกัน เพราะว่าหลักประกันอยู่ในโลกมันบ่มี เหมือนบ่มีบัด หลักธรรมพระพุทธเจ้ามันยังเกิดขึ้นมา เพื่อหยัง ก็เฮ็ดมาก็เพื่อความเสี่ยง ตัวแรกล่ะเพื่อลดความเสี่ยงลงแม่นบ่ล่ะ เฮายังมีความยังพอสิควบคุมมันได้บ้างนะนะ แม่นบ่พอสิผ่อนหนักให้เป็นเบา ก็สิส่ำนั้นตัวยาย <laughs> กินก็สิกินตามปากก็มันก็บ่ไหวแม่นบ่ล่ะ กินตามปากก็บ่ไหวก็จั่งซั้นล่ะ
ก็บ่มีมาติดตาม
แล้วบัดนี้ลดความเสี่ยงบ่พอบาดมันก็ต้องมาเฮ็ดภูมิคุ้มกันไว้ หรือมันบ่แม่นยายเฮ็ดเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดไว้เพื่อหยังเพื่อป้องกันว่าคนเข้ามาลักติดกล้องติดไว้หยังก็เพื่อไว้ป้องกันไว้ ก็จั่งซั้นล่ะเขาเอิ้นว่าภูมิคุ้มกันคันว่าภูมิคุ้มกันบ่พอบาดนี้เป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลกันและกันอยู่ในครอบครัวของเฮา เฮาต้องเฮ็ดไว้ คันเฮาบ่เฮ็ดเราบ่ได้เฮ็ดบาดนี้ จั่งซั้นล่ะเฮาก็ต้องมาเป็นแบบเป็นอย่างให้ลูกให้หลานว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นจั่งเอิ้นว่าถือว่าสายกลางถือว่ามัชฌิมาปฏิปทาเพิ่นยังสอนให้เฮา ศีลสมาธิปัญญาหรือว่าทานศีลภาวนาให้เฮามาฝึกหัดพัฒนาเฮาเฮ็ดอยู่บ่เซาเฮ็ดมันเป็นวัตรอยู่ในใจ เราแนะนำพร่ำสอนให้ลูกให้หลานเนี่ยตั้งอยู่ในความบ่ประมาทให้เฮามีสติเพราะว่าความประมาทเป็นทางอมตะแห่งชีวิตของเฮา เพราะว่ามันบ่มีหยังมันบ่แน่นอนมันบ่มีหยังรับประกันเฮาได้นะนะ รับประกันว่ามันมั่นคงนะนะว่าโอ้ยอิหยังก็เงินก็มีบ้านกันผู้ละคนก็เงินก็มีแล้วบ้านก็มีแล้ว <laughs> ประกันสุขภาพอิหยังอัน บ้านเฮาเอิ้นหยังก็ เงินธกสแหม
ประกันชีวิตประกัน
เออ
นี่ละ
อืม
เกินประกันเจ้าของนี่ละ
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าอิหยังฌาปนกิจเออเพิ่นว่าฌาปนกิจก็เฮ็ดไว้หมดอิหยังก็ครบหมดแล้ว
สาวปนกิจ
ไปเข้าอิหยังวัดเหรอวะ <laughs> มันมีครบหมดแล้วป่วยก็ไปไปโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วเฮาสิมีหลักประกันหยังว่าเฮาสิบ่ตกนรก นะ
ผู้ลางคนก็บ่คิดไปไกล
แต่จั่งซั้นแหล้ว
คิดแต่
เฮาก็บ่มีหลักประกันแต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้ป้องกันเส้นทางนรกเส้นทางสี่สายนี่ แม่นว่าสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกาย สัตว์นรกนี่เพิ่นว่าให้ป้องกันไว้ ย่างเข้าสู่เส้นทางแห่งกระแสแห่งธรรม เพิ่นก็ แนะนำพร่ำสอนเฮ็ดให้เฮาเตรียมตัวไว้แต่คนบ่ค่อยเชื่อบัดนี้เฮ็ด เฮ็ดไปแน่ก็โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดไปพอแฮงล่ะพอวะ <laughs> แล้วคน สมาธิก็นั่งไว้พอแฮงก็เฮาเฮ็ดบ่ทันได้ถูกอยู่เนาะ
เข้าใจอยู่ก็เฮ็ดไปตาม
ค่อยๆต่อสู้
ตามเรื่อง
ต่อสู้ไปก็ซั่นมันสิเกิดบุญญาบารมีแท้เนาะขันตินี่อดส่ำใดห้วยไว้ฮอดมื้อตายก็ยังว่าเพราะว่าตายไปแล้วชีวิตมันบ่ได้จบส่ำนั้นเนาะ เราก็ต้องเข้าใจในสิ่งหมู่นี้เนาะคันยังว่าตายแล้วตายแล้วตายเลยมันก็เถียงมาตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วแม่นบ่ล่ะ ตายแล้วก็จบนั่น คันคิดว่าจั่งซั้นห้วยบ่มีทางดอกว่าสิบ่เฮ็ดบาปแม่นบ่
มันเป็น
อยากได้หยังก็สิเอาตัวคันเฮาคิดดีจั่งซั้นห้วยเฮาไปญาดเอาของผู้ใดก็ได้ตัวเพิ่นมีกว่าเฮาแม่นบ่ล่ะ
สลับเอาไปก็
ก็ทั้งนั้นล่ะเออคิดดีแต่เฮาแหม <laughs> เกิดการแจ้งอย่างยิ่งดีก็จั่งซี้ล่ะอ่ะก็โมทนาบุญเนาะให้ข้อคิดได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยไป
ตาม ไปทำห้อง
พอได้นั่นไป